รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะคุณผู้ชม พบกันทุกเช้าวันเสาร์เวลาตี 5ถึงตี 5:30ในรายการคิดดีแลนด์ทางททบ 5 เช้าวันนี้เราอยู่ที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก พาคุณผู้ชมมาไหว้สักการะสิ่งอันเป็นมงคล มาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และเทศนาธรรมจากท่านพระเดชพระคุณพระเทพประสิทธิมนต์เจ้าวาดวัดศรีสุดารามวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ประธานพุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์และประธานจัดสร้างโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนพุทธทาสทั้งหลาย การชมรายการคิดดีแลอยู่ของเช้าวันเสาร์ที่ 9 เมษายนนี้ ย้อนไปเมื่อวัน พุธ ที่ 6 เมษายน เป็นวันประจักรีวงศ์ ทางพุทธยานมาฆบูชาสอน ซึ่งตั้งอยู่หมู่ 3 ตำบลกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ก็จัดงาน บำเพ็ญกุศล น้อมเกล้า ถวาย พระมหากษัตริย์เจ้า ก็มีญาติโยมสาธุชนมากัน เป็นจำนวนมาก ได้รับเมตตาจากคุณแม่ประดับโกมุต เป็นประธาน พร้อมท่านเกษมปัญญา แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติหลายท่านหลายคน ที่ประร่วมงานกัน ท่านทั้งหลาย ความเจริญรุ่งเรืองที่เราจะเกิดขึ้นได้นั้น ก็ต้องมีความกตัญญู กตเวทีคือความกตัญญูรู้คุณ กตเวทีก็ตอบแทนพระคุณท่าน นั่นเอง งานการก่อสร้างอนุสรณ์สถานในความจงรักภักดี ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้สำเร็จลุล่วงมาได้ทุกๆประการนั้น ก็อาศัยจิตศรัทธาจากท่านทั้งหลาย ทั้งใกล้และไกลทั้งในประเทศและต่างประเทศ มากบ้างน้อยบ้าง ช่วยกันส่งเสริม สนับสนุน ในการก่อสร้างได้สำเร็จลุล่วงด้วยดีทุกประการ นับว่าเป็นสถานแห่งความจงรักภักดี ที่ชาวไทยทุกหมู่เหล่า ตลอดถึงสมณชีพราหมณ์ ได้สร้างด้วยความตั้งอกด้วยความตั้งใจ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน น้อมและนึกถึง ซึ่งพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร พลพระเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้อนุชนคนรุ่นหลัง น้อมระลึกนึกถึงซึ่งพระองค์ท่าน โครงการน้อยใหญ่กว่า 4,000 กว่าโครงการ ระยะเวลา 70 กว่าปีนั้น ก็เป็นโครงการที่พระองค์ทรงได้ปฏิบัติได้ทรงปฏิบัติ มาด้วยดี เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติพระศาสนาและประชาชนเป็นอย่างมาก เพราะอย่างยิ่งแล้วเขื่อนขุนด่านปราการชลเนื่องใน โครงการในพระราชดำริ ของจังหวัดนครนายก ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่ง ที่ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ ของน้ำใช้การเกษตรได้สมบูรณ์ก็อาศัยจาก เขื่อนขุนด่านปราการชลโครงการเรื่องในพระราชดำริ แล้วก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่ประชาชนคนทั้งหลาย จะมาเที่ยวชมเขื่อนขุนด่านปราการชลกัน วันวันหนึ่งเป็นจำนวนมากๆนั้น ชาวจังหวัดนครนายกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าได้มีโอกาส ได้สร้างอนุสรณ์สถาน แห่งความจงรักภักดีนี้ขึ้น แล้วหลายๆท่าน แม้เฉพาะไม่ใช่เฉพาะชาวจังหวัดนครนายก หลายๆท่านก็ได้มีโอกาสช่วยกันส่งเสริม สนับสนุน ได้ทำเจ้าภาพ ได้ทำงานการก่อสร้างมาด้วยดี ด้วยดีมาจนสำเร็จลุล่วง เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาก็ถือเป็นวันเปิดเป็นวันปฐมฤกษ์ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสเข้ามา สักการะบูชา ญาติโยมผ่านมายังจังหวัดนครนายกอาจจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ดี ก็ขอเชิญเจริญพรมาว่าครั้งหนึ่งในชีวิต นะได้เข้ามาอย่างอนุสรณ์สถาน แห่งความจงรักภักดี ที่พุทธญาณมาฆบูชาอนุสรณ์ซึ่งที่ตั้งที่หมู่ 3 ตำบลสาริกา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก็จะเป็นรูปตนอย่างยิ่ง อันหนึ่ง ในวันนี้ที่ตรงกับวันเสาร์ ที่ 9 เมษายนวันที่ออกอากาศ เป็นวันที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ได้ทำการเปิดบริการประชาชนครบปีที่ 23 โรงพยาบาลราชพิพัฒน์เปิดเมื่อวันที่ 9 เมษายน ปี 2542 โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร พระพุทธเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระผู้ทรงคุณประเสริฐ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมกาธิราช สยามราชกุมาร พระยศในสมัยในขณะนั้น ปัจจุบันคือรัชกาลที่ 10 มาเป็นองค์ประธานเปิด วันที่ 9 เมษายน ปี 2542 นับจากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 23 ปีพอดี วันนี้ ทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานคร ก็จัดงานครบวันสถาปนา 23 ปี ในภาคเช้าก็มีพิธีบวงสรวงบูชาเทพเทพาอารักษ์ อัญเชิญพระพุทธรูปประชาชนมาวางเข้าไปฐานอย่างหอพระ เราก็มีการถวายอาหารพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ ถวายอาหารเพล ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เคยได้ใช้บริการโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ ด้วยดีตลอดมา จะด้วยการฉีดวัคซีนก็ดี จะด้วยการพักโรงพยาบาลสนามก็ดี จะด้วยการตรวจคัดกรอง ก็ดี ก็เคยใช้บริการอยู่วันนี้ โรงพยาบาลราชพิพัฒน์มีงาน แล้วก็จัดทอดผ้าป่ามหากุศลสมทบทุนซื้อยาให้แก่ผู้ยากไร้ โครงการทอดผ้าป่าซื้อยาผู้ยากไร้หมายถึงความว่า คือท่านผู้ที่เจ็บป่วยมาโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ไม่มีปัจจัย เมื่อทางคุณหมอจ่ายยาแล้ว สมมติว่าค่ายา100 บาท ท่านมี30 บาท40 บาทก็ใส่ไปในตู้บริจาคไป เดือนเดือนหนึ่งได้ประมาณ 40,000 บาท ส่วนที่ขาดก็เอาจากงบประมาณจากการทอดพระป่าประจำปีทุกวันที่9 เมษายนเนี่ยมาจ่ายแทนไปทุกปีทำนี้มาทุกปี ปีนี้ก็ขอเชิญบริษัททั้งหลาย ที่จะมีส่วนร่วม ในการทอดพระป่าสมทบทุน ในการซื้อยา ให้แก่ผู้เจ็บป่วยที่ยากไร้ ก็ขอเชิญพอได้มาวันนี้ตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง5 โมงเย็น หรือท่านชมอยู่ต่างจังหวัดมีจิตศรัทธาภาษาทะ ก็ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลโดยตรงก็ติดต่อ ท่านทั้งหลาย บ่อเกิดแห่งปัญญาคือโรงเรียน บ่อเกิดแห่งบุญคือโรงพยาบาล ต้องการเฉลียวฉลาดต้องการปัญญาต้องไปโรงเรียน ต้องการหายเจ็บหายป่วยต้องไปโรงพยาบาล คนเจ็บคนป่วยหายจากโรงพยาบาลเพราะอะไร มีหมอดีมียาดีมีที่รักษาดี ก็ต้องไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลจึงเป็นที่บ่อเกิดแห่งบุญ ท่านทั้งหลายเป็นเจ้าของบ่อบุญแล้วมากบ้างน้อยบ้างแต่กำลังทรัพย์ของท่าน ช่วยกันส่งเสริมทุนในการก่อสร้างอาคาร ในโรงพยาบาลก็ดี สมทบทุนทอดประปาซื้อยาผู้ยากไร้ก็ดีก็ขอเชิญจะพอได้ในวันนี้และวันต่อๆไป ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์แขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางผ่านมายังจังหวัดนครนายก เชิญชวนมาที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ มาไหว้สักการะสิ่งอันเป็นมงคล มาไหว้พระธาตุ12 ราศีกราบสักการะพระพุทธรูปประจำวันเกิด มาปิดทองฝังลูกนิมิต และมากราบถวายสักการะถวายบังคมพระบรมรูปหล่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรขณะทรงผนวด ประดิษฐานณภายในโลหะปราสาทสุวรรณวิจิตรภูมิพโร อนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี คุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0870755422 ค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
108,009เราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกินความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ